ไร่บ้านสวนสวัสดีค่ะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของผลไม้นะคะ ของไทย มะขามหวานเพชรบูรณ์ค่ะ อำเภอหล่มสักนะคะ วิวสวยมากค่ะ อากาศดี เขาค้อนี่โอโซนเยี่ยมนะคะ ป้าอยู่ทางขึ้นเขาค้อใกล้ๆกันไม่ถึงกับเขาค้อนะคะ แต่มาเที่ยวกันเยอะๆนะ ส่งเสริมเศรษฐกิจไทยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เราจับได้เลยนะคะ มะขามกิ่งตอนนะคะ ขออนุญาตดึง นี้ให้เขาหน่อยนะคะ เนี่ยทำความสะอาดไปด้วยค่ะ โอเค นี่ค่ะ ชีวิตชาวสวนทำได้ทุกอย่าง ถ่ายคลิปไปด้วย ทำงานไปด้วยค่ะ ต้นหญ้านิดนึงกำลังทำความสะอาดนะคะ ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไหม นี่นะคะ ทำไร่นี่ได้ความสุข จะบอกว่ารวยก็ไม่รวยหรอกค่ะ แต่เรามีทรัพย์สินมีอาชีพให้ ลูกหลานเราแน่นอน นี่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ เนี่ยค่ะ จับได้เลยนะ ฝักเป็นไงบ้างคะ นี่เขาเรียกสีชมพูนะคะ เนี่ยเขากำลังแก่จัด ประมาณธันวาก็เก็บได้แล้วค่ะ ดกไหมคะ พอจะได้บ้างค่ะปีนี้